สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันกับร้าน JSPRO นะคะ วันนี้ถ่ายอยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ New Toyota Fortuner นะคะวันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งหลายรายการเลย ไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ โช้คฝากระโปรงหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดอีกด้วยค่ะ แล้วก็มีในส่วนของกล่องพับกระจกด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนี่ตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่โช้คฝากระโปรงหน้านะคะ นี่เลย ยึดจุดเดิมเลยนะคะ ไม่ได้เจาะเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นในส่วนของตัวกล่องพับกระจกค่ะที่ ลูกค้ามาเพิ่มกับทางร้านนะคะ นี่กดล็อกรถนะคะนี่กระจกจะพับไปแบบนี้เลย กดคลายล็อกค่ะนี่กระจกก็จะกางออกมาแบบนี้เลยนะคะ สามารถมาเพิ่มได้นะคะที่ร้านเรา ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดค่ะนี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เต็มเต็มทั้ง 4 บานประตูแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะจะช่วยกันเสียงลมเสียงกระพือลดกลิ่นรบกวนค่ะ ยืดอายุการใช้งานของขอบยางอีกด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าเดี๋ยวมาดูที่ฟังก์ชันแรกกันเลยนะคะ นี่นะคะฟังก์ชันแรกนะคะจะเป็นสวิตช์ค่ะเปิดปิดนะคะ อยู่ตรงด้านข้างคนขับนะคะ สวิตช์ตัวนี้นะคะ สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดเลยนะคะเดี๋ยวถาจะลองเปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ นี่สายไฟค่ะ เก็บเรียบร้อยสวยงามจากที่ช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ แบบนี้เลยนี่ แล้วที่ด้านหลังค่ะ สามารถสั่งปิดได้ค่ะ จากสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะคะแล้วที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ ยังมีในส่วนของ safety ที่เป็นกันหนีบอีกด้วยเดี๋ยวจะลองใช้งานให้ดูด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใช้งานง่ายมากแล้วก็ปลอดภัยอีกด้วยนะคะฝาท้ายก็จะเด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลองปิดให้ดูอีกครั้ง นี่ตอนนี้เป็นระบบกรดูดนะคะ ฝาท้ายก็จะลงไปนิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเป็นในส่วนของปุ่มเปิดเดิมค่ะ ใช้งานง่าย ๆเลยค่ะ ไม่ต้องออกแรงดึงหรือกระชากแล้ว บีบแล้วปล่อยได้เลย ฝาท้ายก็ทำงานแบบนี้เลยค่ะ นี่ต่อไปนะคะ เป็นฟังก์ชันในส่วนของตัวรีโมทค่ะ ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลยนะคะ เราไม่ได้ตัดต่อหรือดัดแปลงใดๆเลยค่ะ เดี๋ยวลองใช้งานให้ดู นี่นะคะ สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดเลยค่ะ เพียงกดไปที่ปุ่มคลายล็อก3ครั้งเท่านั้นเอง นี่นะคะ ต่อไปเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะคะ นี่ใช้งานสะดวกมากๆเลยค่ะ นี่เลย ต่อไปค่ะ ฟังก์ชันที่ขาดไปไม่ได้เลย เป็นในส่วนของตัว kick sensor หรือว่าเซนเซอร์เท้าเตะนั่นเองจะอยู่ในด้านนี้นะคะ เดี๋ยวถาจะลองเตะใช้งานให้ดูค่ะ นี่ฝาท้ายก็ลงมาแบบนี้เลย สั่งได้ทั้งเตะปิดเตะเปิดนะคะ สามารถใช้งานได้เลยค่ะ หากถ้าใครสนใจสินค้าดีๆแบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพจ JSPRO ของเรานะคะ ยินดีให้บริการค่ะ มีสินค้าอื่นๆ ให้เลือกอีกมากมายเลยนะคะ นี่ขอฝากผลงานการติดตั้งฝาท้ายของทางร้านเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ